ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินจริงเท่านั้น <laughs> เสร็จแล้ว
เราไปเดินเล่นนะ
บายครับแม่ บายน้องสาว โอ้จะเล่นอะไรต่อดี
หากมีเหตุฉุกเฉิน โปรดโทรหาตำรวจให้ช่วย
โอ้โทรหาตำรวจฮ่านี่แหละฮึบ
มากินขนมกันไหม
เบบี้ต้องเป็นของฉัน
อรุณสวัสดิ์ครับแม่กระรอก
ตำรวจนี่ ทำยังไงดี
อรุณสวัสดิ์นายอำเภอลาบราดอร์
เด็กน้อยน่ารักจัง
นายอำเภอลาบราดอร์มีคนวางเพลิงที่บ้านกระต่าย
ว่าไงนะเราจะรีบไป
ฮะ <laughs> ตำรวจไปแล้ววันนี้โชคดีจัง ว้าว
กลิ่นหอมมาก
มากินกันเถอะ
ดับไฟเร็ว
ใครวางเพลิงกัน
ไม่มีใครทำ เราแค่ปิ้งบาร์บีคิวกัน
บาร์บีคิวเหรอ ไม่มีไฟไหม้สักหน่อย โทรป่วนงั้นเหรอ
นายอำเภอลาบราดอร์คุณควายและคุณไบสันต่อสู้กันที่สวนพวกเขาบาดเจ็บ
เราจะรีบไป
พวกคุณอย่าสู้กันเฮ้ย เอ้า อย่าสู้กัน
โอ้เราไม่ได้สู้กันเราฝึกมวยปล้ำอยู่
อะไรนะ มวยปล้ำเฮ้ยโทรปวดอีกแล้วเหรอ
ไม่นะนายอำเภอลาบราดอร์ป้ายรถเมล์สนามเด็กเล่นมีระเบิด
อะไรนะ ทุกคนออกไปก่อนมีระเบิดอยู่ใกล้ๆเนี่ย
น่ากลัวจังเลย
อันตราย
อย่าระเบิดอย่าระเบิด มันจะระเบิด อะไรเนี่ยนาฬิกานี่นะ แย่มากเลยมีคนโทรมาป่วน
ใครทำนะนิสัยแย่มาก
ใช่ฉันทำไอศครีมหล่นเลยนะเนี่ย
การโทรมาทั้ง3ครั้งมาจากเบอร์เดียวกันฉันจะโทรไปแล้วหาว่าเป็นใคร
ฮัลโหล
โอ้เธอนี่เอง
พี่กระรอกทำเหรอ
ก็แค่หยอกเล่นเอง
โทรแจ้งเหตุฉุกเฉินเท็จนั่นผิดกฎหมายนะ มันทำให้คนที่เดือดร้อนจริงๆเสียโอกาสในการได้รับความช่วยเหลือ
ผมขอโทษผมเข้าใจแล้ว
นายอำเภอลาบราดอร์นี่แม่กระรอกมีคนเอาลูกฉันไป
อะไรนะน้องสาวผมเหรอ
บนถนนบล็อกใช่ไหม
ค่ะรีบมาเลยนะคะ
ไปเร็ว
เราเพิ่งลาดตระเวนที่ถนนบล็อก ตอนนี้เราอยู่ไกลมาก คนร้ายอาจจะหนีไปแล้ว
เป็นความผิดผมเอง
ไม่นะ
รถติดเหรอ
ฮะทำยังไงดีครับ
เราใช้ทางลัดได้นะ แต่เราต้องเปลี่ยนรถก่อน จับแน่นๆนะเร่งความเร็วเลย
ข้าช่วย
ไม่มีทางไปแล้ว
เปลี่ยนมาขึ้นกระเช้ากันเถอะ
ทำได้แล้ว
เอาลูกฉันคืนมา
เธอเป็นของฉันแล้ว
ลูกของฉัน
แม่ครับ
เราจะพาเด็กกลับมาเอง
แอนเทลหยุดอยู่ตรงนั้น
ตำรวจเหรอ จับดร.แอนเทลไม่ได้หรอก
โดบี้ ไปขึ้นทางนั้นกัน
เฮ้ย หยุดนะ
ลาก่อน
โดบี้ใช้ Super Capture เฮ้ย เฮ้ย
Flying Dobby เฮ้ย ไม่มีใครหนีฉันพ้นหรอก
ลูกรัก
ขอบคุณพระเจ้าเธอปลอดภัย ผมขอโทษเพราะผมโทรไปป่วนน้องสาวเลยเกือบโดนจับ
ถ้างั้นก็อย่าไปโทรป่วนสายฉุกเฉินอีกล่ะ
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ การโทรไปป่วนสายฉุกเฉินเป็นสิ่งผิดกฎหมาย มันทำให้ตำรวจต้องไปในที่ที่ไม่จำเป็น และคนที่เดือดร้อนต้องหมดโอกาส ดังนั้นให้โทรแจ้งตำรวจเมื่อเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆเท่านั้นนะ โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ